สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวของอ่า FC คนหนึ่งนะครับ เขาไม่สะดวกเปิดเผยชื่อเนาะเพราะนั้นแอดอ่าจะเรียกเขาว่า FC คนหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะมีคนอยากดูของนะครับ แล้วก็ได้ไปขออนุญาตมาแล้วนะครับ ก็ให้เปิดดูได้นะครับ ให้เปิดดูได้เนาะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอเทมที่เขาใส่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราดูที่ status กันก่อนนะครับ status เนี่ยคุณจะเห็นว่าเลขแดงเนี่ย สี่พันห้าร้อย เนาะเลขแดง สี่พันห้าร้อย Attack เนี่ย สามพัน นะครับ Attack สามพัน Attack Rate เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย นะครับ Crit Rate อยู่ที่ หกสิบทับหกสิบ เนาะอ่า Crit Damage อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง นะครับ Sword Amp อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะ Sword Amp อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ Sword Amp นี่ถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็มาดูที่ค่าเจาะเกราะครับ Penetration เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ ถือว่าสูงเยอะนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตรงนี้นะ อ่ะทีนี้เรามาดูของใส่กันนะครับ ของใส่ตัววอลตัวนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่างบประมาณ สี่หมื่น นะครับ งบประมาณ สี่หมื่น ที่เขาบอกแอดมานะ ประมาณ สี่หมื่น เนาะ ซึ่งอ่าวอลตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ยังไม่ถึงอาทิตย์หรือเปล่านะ เออ เล่นได้ยังไม่ถึงอาทิตย์หรือเปล่านะ เพราะว่าแบบอัดขึ้นมาเลยแล้วก็ไปดูดเวลอย่างเดียวเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูของใส่กันก่อนนะครับ เรามาดูหัวเนาะ หัวเนี่ยถือเป็นหัว rate ยี่สิบสี่นะครับ หัว rate ยี่สิบสี่ หัว Shadow นะ rate rate ยี่สิบสี่บวกยี่สิบนะครับ ดูนะ บวกยี่สิบนะครับ เป็นหัว rate ยี่สิบสี่เนาะ อ่า ซึ่งถ้าถือหัว rate ยี่สิบสี่กับแหวนสองวงนะครับ แหวนคิลเลียนอ่า rate สิบหกกับแหวน Ring of Luck บวกสองที่ได้ rate สิบห้าเนี่ย ซึ่งแอดบอกแล้วว่าถ้าวอเนี่ยถือหัว rate ยี่สิบสี่แหวนสองวง rate หกสิบพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าดาบเนี่ยจะเป็นสาย damage ล้วนๆเลยนะครับเนี่ยก็คือดาบซิกเนาะ ดาบซิกเมตันนะครับ อ่า off amp หนึ่งรูนะครับ แล้วก็ crit damage สองรูแล้วก็ craft เป็น crit damage นะครับ Extreme หนึ่งนะ Extreme หนึ่ง ดี วาย หนึ่งนะครับ ยังไม่ boost นะ ยังไม่ boost นะครับ อ่า เห็นไหมดาบจะเป็น damage ได้นะนั่นแหละนะครับ อ่าวอหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้ถือหัว rate ยี่สิบสี่ก็อาจจะทำแบบนี้ไม่ได้เนาะ ซึ่งถ้าคุณจะเล่น rate rate หกสิบเนี่ย ถ้าคุณจะเล่น rate หกสิบนะครับ ถ้าคุณจะตามตัวนี้นะ สมมุติว่าคุณจะตามของตัวนี้นะ คุณต้องตามทั้งหมดนะครับ คุณต้องตามทั้งหมดนะครับ ไม่อย่างนั้นมัน rate มันขาด stack มันขาดอะไรอย่างเงี้ยจะลำบากนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูกันที่ เสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อคาแมนมิทิวนะครับ บวกสิบเจ็ดนะ บวกสิบเจ็ดนะครับ craft เป็น แอม นะ craft เป็น แอม ออฟเลือดนะครับ แล้วก็ Extreme หนึ่ง นะ Extreme หนึ่งยังไม่ boost นะ ดี วาย ยังไม่ได้ทำนะครับ มือเนี่ย มือเป็นอาชิเดียมครับ มืออาชิเดียมบวกสิบนะครับ อ่า craft เป็น แอม ออฟเป็น แอม เลยนะ ก็คือมือ แอม สิบสี่ เออพูดกันง่ายๆคือมือ แอม สิบสี่นะครับ อ่ารองเท้านะครับ รองเท้าเป็นคาร์แมนมิทิวบวกสิบเจ็ดนะครับ craft เป็น แอม นะ แล้วก็ออฟเป็นเลือดสองอันนะครับ ที่เหลือยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ อ่าทีนี้แหวนที่ยังไม่ได้ดูนะครับเอาไว้ไทยแลนด์ลิงนะ กับคิติคอลลิงบวกสองอ่าทีนี้เรามาดูกันที่ตรงนี้ต่อนะครับ อ่า Vampire Earring บวกเก้าครับ หูแวมบวกเก้า Chaos อัปเกรดเจ็ดนะ Chaos ขั้นเจ็ดเนาะ แล้วก็หูแวมเจ็ดนะครับ Chaos เจ็ดเหมือนกันนะ Carnelian บวกสิบนะครับ Carnelian บวกสิบเนาะ Talisman บวกแปดนะครับ ขัดไฟบวกสิบนะ แล้วก็คุม fighter ไดเฟรมนะ คุม fighter ไดเฟรม ขนทองบวกสิบนะครับ ขนดำบวกสิบนะ อ่า ชาเมเบอร์บวกห้านะครับ ชาเมเบอร์บวกห้าอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์เช่านะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เช่าที่ได้จากกิจกรรม Level Up Step Challenge นะครับ ที่ได้จากกิจกรรม Level Up Step Challenge นะ เดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับ อันนี้ไม่นับแล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็กำไลเซียนาเจาะเกาะครับสองข้างเลยนะ อืมกำไลเซียนาเจาะเกาะสองข้าง ออฟเน่านะครับ อ่า อันนี้ เอ็ม ห้า นะ อันนี้ เอ็ม สาม เคียนะครับ สร้อยทองนะครับ สร้อย สร้อยงูทองปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันไม่ผูกมัดเนาะ ปลดเรียบร้อยแล้ว เป็นคีหก เอ็ม หก นะ คีหก เอ็ม หก อ่า ทีนี้ เรามาดู costume มีอะไรไหมนะครับ costume ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ อื่นๆ อ่า ใส่เป็นไอแผ่นเช่าเจ็ดวันนะครับ ยี่สิบเพชรนะ อ่า เรามาดูสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงยังไม่ได้ทำนะ ถูรู้เลยยังไม่ได้ทำนะครับ แม็กคีเลตหนึ่ง อ่า คีเลตหนึ่งนะครับ แล้วก็ rune ไหมอ่า เรามาดู rune นะครับ rune ดูดเลือด สามเปอร์เซ็นต์นะครับ rune max crit rate สามเปอร์เซ็นต์ rune rune attack rate สามร้อยนะ rune อ่า sword amp สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ rune damage reduction นะครับ ห้าสิบ ไอ อี พี ข้ามนะ strength Dex และ Int นะครับ อย่างละสิบเนาะ Attack นะครับ สามสิบ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า rune skill อี พี นะครับ มันเอา มันเอาไว้ regate นะ ก็ regate เร็วขึ้นหน่อยนึงนะครับ ใครช่อง rune เหลือๆก็เรียนเอาไว้นะครับ ว่าเอาไว้ใช้งานได้นะครับ คนสำหรับคนฟาร์มแจอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแอดเนี่ย แอดก็มีติดเอาไว้นะครับ อ่า rune defense rate นะครับ ได้ ได้ defense rate สามร้อยเนาะ rune การล้ม การกระเด็น แล้วก็การ stun นะครับ อย่างละสิบ อ่า ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ย ถือว่าของค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จเท่านั้นเองนะครับ ยังทำไม่เสร็จเท่านั้นเองก็คือเริ่มมีการ extreme แล้ว เริ่มมีการ ดี วาย แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ boost นะครับ ยังไม่ได้ boost เดี๋ยวทำต่อเนี่ย น่าจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน แล้วก็เนี่ยมีหูกันบวกห้าด้วยนะครับ ในตัวเนาะ อ่า คิดว่า เอฟ ซี คนนี้เนี่ยน่าจะทำของต่ออีกเยอะเลยนะครับ ดูจากของที่วางเอาไว้เนาะ ถ้าถามว่ามันลงดันได้ถึงขนาดไหนพี่ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยลงดันได้ประมาณแจเก้า wave ครับ แต่ว่าเป็นแจเก้า wave ที่ดูจะฝืนๆหน่อยนะ เป็นแจเก้า wave ที่ดูจะฝืนๆหน่อย ไม่ได้ลงสบายๆเนาะ คือถ้าใครอยู่ในกลุ่มแอดเนี่ย ถ้าคนที่ลงเก้า wave สบายๆเลยเนาะ ตอนนี้จะมีคุณแบงค์เลยนะ อ่า คุณแบงค์เนี่ยไปเก้า wave สบายๆเลยนะ อ่า แล้วก็มีคุณเบสนะครับ ที่เป็นตัว เอฟ จี นั่นแหละนะ ที่ไปเก้า wave ได้อยู่นะครับ อ่า แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนเนาะที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ ซุ่มกันอยู่นะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วหน้าของเนี่ยดีกว่าแอดแน่นอนนะครับ อ่า ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่างบในการทำตัวเนี่ยมันคือ สี่หมื่น ใช่ไหม ซึ่ง Wariror เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับ สี่หมื่น สี่หมื่น ของวอเนี่ย เอาไปลงตัวอื่นมันจะเก่งกว่านี้นะ ในความรู้สึกของผู้เล่นหลายๆคน น่าจะเข้าใจกัน คือ สี่หมื่น ของวอเนี่ย เอาไปลงตัวอื่นมันจะเก่งกว่านี้ใช่ไหม ถ้าเป็น สี่หมื่น ลง เอฟ เอส จะแรง อ่า ไม่ใช่แรง ต้องบอกว่าจะลงเก้า wave ได้แน่นอนนะครับ หรือลง จี แอล อย่างเงี้ยก็ลงเก้า wave ได้แน่นอนอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเอ้ยวอมาทำของถูก แอดพูดตรงๆเลยว่ามันถูกแค่ดาบนะ มันถูกแค่เฉพาะดาบนะครับ ซึ่งวอเนี่ย skill Buddy Spirit เนี่ย หรือหน้าแดงเนี่ย แรงจริงนะครับ cooldown ไวจริง แต่บางที่สุดในบรรดา Buddy Spirit แล้วนะ ในบรรดาสายหน้าแดงอะ่ะ เออ ซึ่งวอเนี่ย มันมี skill ป้องกันตัวก็แค่ buff หมีนะครับ ซึ่งมันเพิ่มเลือด สองพันห้าร้อย แล้วก็ damage reduction แปดร้อย จริงทุกคน แต่ว่าอย่าลืมนะว่า เอ่อ buff หมีเนี่ย บอสบางตัวเนี่ยตีเข้านะครับ นะ ยกตัวอย่างเลย ไอ้ไทแลนด์ในแจเก้าเวฟอะ ตีเข้านะครับ ตีทะลุ buff หมีกันเลยทีเดียวนะ แอดเอาไปลองอยู่นะครับ ต้องบอกว่า skill ที่โคตรอึดเลยอ่ะ มีแค่ buff หมีนะ ส่วน buff แมวเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ใน war มันจะไม่ มันจะไม่ค่อยอึดสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย war เนี่ย มาทำของถูกแค่ดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างอื่นอ่ะ มันก็ยังราคาแรงอยู่นะครับ ซึ่ง เหมือนกับที่แอดเคยพูด ในหลายๆครั้งคือ war นะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าทำของถูกที่สุด นะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าทำของถูกที่สุด มันก็แค่ดาบเล่มเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่ทำของให้ถึกพอ ถึงขนาดเนี่ย ตัวประมาณเนี้ย ถ้าไม่ทำของให้ถึกพอในขนาดตัวประมาณเนี้ย คุณเปิดหน้าแดงได้ประมาณสัก อ่า ประมาณ buff หมีหมดอ่ะ คุณก็ต้องปิดแล้วนะครับ คุณใช้หน้าแดงได้มันติดประสิทธิภาพ เนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่เจอกับดันที่โหดจริงๆนะครับ หน้าแดงไม่ต้องเปิด buff หมีมันก็เอาลงนะ มอนก็ตีไม่เข้าแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือถ้าใครจะเล่นวอลแอด บอกเลยว่ามีงบหน่อยนะครับ ต้องมีงบหน่อยนะ คิด อ่า คิดซะว่ามันคือตัว damage แหละนะครับ เป็นตัว damage แหละ รอที่จะพังงาดใน patch สองร้อยเนาะ โอเคก็ มาอัปเดต ไม่ใช่มาอัปเดตสิ ต้องบอกว่ามาเปิดของตัวที่ทุกคนอยากดูกันนะครับ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ย อยากจะ ถามแอดนะครับ แนะนำทักหลังไมค์มาเนาะ เอ่อ อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่าตอบแน่นอนนะครับ ไม่เคยดอง ไม่เคยดองนะ เออ ไม่เคยดองแชทใครนะ อ่ะ ส่วนไม่สะดวกหลังไมค์มีกลุ่มนะครับ มีกลุ่มทัก อ่า มีกลุ่มโพสต์ถามได้เลยนะครับ แอดเปิดรับตลอดนะครับ กดสมัครเข้ามาปุ๊บ คือเข้า คือเข้ากลุ่มเลยนะ เออ กดสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า อย่าลืมอ่านกฎกันด้วยนะครับ นะ อย่าลืมมากดกันด้วยนะครับ กฎมี กฎมีไม่กี่ข้อนะครับ อ่า รบกวนอ่านกันหน่อยนะ ส่วนถ้าใครสนใจที่จะ เอ่อ ซื้อขายเนาะ ในการดูแลของแอดเองนะครับ ก็มีกลุ่มซื้อขายเฉพาะเซิร์ฟทีนะครับ ต้องบอกว่าเฉพาะเซิร์ฟทีนะ เออ คือไม่ได้ดูครอบคลุมไปถึงเซิร์ฟ L นะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน